อาชีพ เลี้ยงควายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเอาควายอาบน้ำหรือเปล่า ดูดิเฮ้ยงานอาชีพแปลกใหม่ดีนะครับท่านผู้ชมดูดิก็น่าทำอ่ะทุกคน อ่า ทำไปเลยนะครับผม ก็โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีชาว Gta san ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับเซิร์ฟ LIGHTNING TOWN นะครับผมเซิร์ฟนี้นะครับเป็นเซิร์ฟที่เปิดใหม่นะครับจะเป็นเซิร์ฟ mod นะครับทุกคนนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมนะครับจากแรกต้องทำอะไรก่อนนะครับนี่ให้ทุกคนนะครับดูมาที่กระเป๋าของเราก่อนนะครับผมนี่เข้ามาแล้วค่อนข้างสวยเลยนะครับผมก็มาที่อันนี้นะครับผม อ่าครับของที่จะได้จะเป็นน้ำน้ำดื่มนะครับผมห้าพิซซ่าห้ามือถือหนึ่งเครื่องนะครับเดี๋ยวเราดูโทรศัพท์มือถือของเซิร์ฟเวอร์นี้กันนะครับผมโทรศัพท์มือถือค่อนข้างสวยนะครับจะเป็นรูปแบบ iPhone สิบสี่ สิบห้า เลยนะครับทุกคน นะครับนี่ค่อนข้างสวยเลยนะครับผมสามารถใช้งานได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับนี่ค่อนข้างสวยเลย นะครับ นี่ นี่ นี่ครับสามารถเช็คราคาตลาดได้ด้วยนะครับทุกคนนี่เห็นปะ แหมค่อนข้างดีนะครับทุกคน ต้องเช็คราคาตลาดได้ด้วยนะครับ อ่า โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับของเด็กใหม่เพิ่มตรงนี้นะครับทุกคนให้ทุกคนนะครับกด N รับไปเลยนะครับผมนี่ นะครับอ่ะอันนี้เราก็รับของไปเพิ่มอีกนะครับผมสำหรับที่ว่าเราเข้ามาใหม่นะครับเราก็ต้องมารับของขวัญเพิ่มด้วยนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแฟชั่นนะครับผมเด็กใหม่นะครับผมก็จะได้เพิ่มมาด้วยนะครับ อย่างละสิบนะครับทุกคน นี่นะครับผม แล้วก็ใส่ไปเลยนะครับผม โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับซื้ออุปกรณ์อยู่ที่จุดเกิดเลยนะครับผมแล้วก็ซื้ออุปกรณ์ทำงานไปนะครับซื้อพวกเลื่อยตัดไม้เบ็ดนะครับอ่ามีบ้องกชด้วยนะครับทุกคนเฮ้ยเฟี้ยวอ่ะแม่เห็นแล้วแบบ เฟี้ยวจริงๆนะ เราซื้อเลื่อยตัดไม้ไปแล้วกันนะครับอย่างละหนึ่งอัน ซื้อเบ็ดไปนะครับหนึ่งชิ้น นะครับหรือซื้อกล่องซ่อมไปก็ได้นะครับผมซื้อเหยียบไปนะครับห้า โอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้ เอ ที เอ็ม นะครับผม นะครับเอาไว้ ฝากเงินในบัญชีนะครับฝากไว้สักห้าร้อยแล้วกันนะครับผม ฝากไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นเกิดค่อนข้างสวยเลยนะครับทุกคน นี่ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเบิกรถนะครับผม ว้าวสีเหลืองด้วยนะผมชอบมากเลยสีเหลือง นี่นะครับผม เรากด N เบิกรถเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้รถเด็กใหม่นะครับผมจะได้เป็นรถรุ่นอะไรโอ้โหทุกคน รถเด็กใหม่โคตรสวยนะครับจะเป็น อาร์ สามสิบสอง นะครับผม นี่ค่อนข้างสวยเลยนะครับแต่งมาพร้อมเลยนะสำหรับเด็กใหม่นะครับผมเอาใจเด็กใหม่เลยนะครับผมนี่ นะครับอันนี้ก็จะเป็น ล็อกรถ เปิดรถเปิดไฟหน้านะครับผม สตาร์ทรถนะครับผมนี่นะครับ ก็สามารถนำไปทำงานได้นะครับผมนี่ เออจุดเกิดเขาทำค่อนข้างสวยนะครับท่านผู้ชม นะครับก็จะไปทำงานนะครับผมให้ทุกคนนะครับทับ จี พี เอส นะครับทุกคน นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีงานอาชีพเยอะแยะมากมายนะครับผม ก็สามารถไปทำงานได้นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูงานอาชีพภายในเซิร์ฟเวอร์นี้กันเลยนะครับว่าเขามีงานอาชีพอะไรบ้างนะครับ เอาละครับผมสำหรับงานอาชีพแรกนะครับผมก็จะเป็นงานอาชีพ เลี้ยงควายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเอาควายอาบน้ำหรือเปล่า ดูดิเฮ้ยงานอาชีพแปลกใหม่ดีนะครับท่านผู้ชมดูดิก็น่าทำอ่ะทุกคน อ่า ทำไปเลยนะครับผม นะครับ อาบน้ำให้ควายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ทำไปเลยนะครับผมรอให้มันเต็มร้อยนะครับผม เอองานอาชีพนี้แปลกใหม่ดีนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับผม ก็เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็จะได้ อี พี บวกมาด้วยนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูอาชีพต่อไปกันเลยนะครับอาชีพนี้นะครับผมก็จะเป็นงานอาชีพเก็บหัวหอมนะครับผมนี่ หอมช่างน่ารักซะเหลือเกินนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับเก็บอาชีพหัวหอมในงานอาชีพหัวหอมนะครับผม เก็บหัวหอม ก็ได้หัวหอมมาแล้วนะครับเป็นหอมหัวใหญ่ด้วย อี พี บวกมายี่สิบนะครับสำหรับอาชีพนี้นะ ฟาร์มง่ายนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอาชีพต่อไปกันเลยและสำหรับงานอาชีพนี้นะครับผมก็จะเป็นงานอาชีพเก็บมะเขือเทศนะครับทุกคน ก็กดเก็บไปเลยนะครับผม นี่ ในมะเขือเทศก็ค่อนข้างเยอะนะครับท่านผู้ชมก็มีคนมาฟาร์มด้วยนะครับ ให้ดูนะมาเก็บมะเขือเทศนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับเราก็ได้มะเขือเทศมาแล้วนะครับ อี พี บวกมาสิบนะครับผมก็จะน้อยกว่าเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ได้ประมาณยี่สิบเลยนะครับผมครับตอนนี้เราก็อยู่ที่เลเวลแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นล็อกเกอร์เอาไว้เก็บของนะครับทุกคน
แอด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 สเก็ตบอร์ดมัน
นี่นะครับ
กี่บาทนะ
เก็บของได้ อ่าเข้ามาดูนะครับผม อันนี้ก็ จะเป็นที่ ครับอาวุธนะครับทุกคนจะมีสนับมือ แล้วก็สนุก นะครับตามนี้เลยนะครับอันดับแรกให้ทุกคนครับกุญแจก่อนนะเอาไว้เปิดตู้เซฟเนาะนะครับของที่ต้องใช้ครับนะครับผมก็อย่างเช่น
กุญแจเอก
อ่า ไม้เบสไม้เบสนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม
แอดแอด
แล้วก็กดครับนี่นะครับ
กุญแจมันมันครับไอมันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมอะ
อันนี้ก็จะเป็นที่ craft ของทั่วไปนะครับทุกคน
ได้แล้ว
ก็ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับร้านนี้นะครับก็จะเป็นร้าน skin นะครับของเซิร์ฟเวอร์นะครับผม เราเข้ามาดูนะครับอ่า ว่ามี skin อะไรบ้างนะครับทุกคน สามารถมาเลือกเปลี่ยนได้นะครับนี่โอ้โหเท่เลยมาแรกๆเนาะ โอ้โหดูแต่ละชุดนะครับ ทุกคนค่อนข้างเฟี้ยวเลยนะครับ นี่ มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับผม นี่นะครับ ก็สามารถเลือกเปลี่ยนได้นะครับท่านผู้ชมนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเลือกสักหนึ่ง skin นะครับท่านผู้ชม skin ไหนดี เท่ๆหน่อย เอา skin นี้ก็เท่นะครับทุกคน นี่ก็เฟี้ยวนะครับเอา skin นี้แล้วกันนะครับทุกคนนะ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยน skin เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ค่อนข้างเฟี้ยวเลย เหมือนพระราชานะครับทุกคน <laughs> ใส่มงกุฎแบบเออพระราชา เออ เฟี้ยวอะก็ประมาณนี้นะครับสามารถมาเลือกเปลี่ยนได้นะครับทุกคนใครที่อยากเข้ามาแล้วนะครับอยากเปลี่ยน skin ใหม่นะครับมาได้นะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับจุดนี้นะครับก็จะเป็นร้านขายรถนะครับทุกคน นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในนะครับผม นี่นะครับ ให้ทุกคนนะครับทับ buy car นะครับทุกคนนะ buy car อ่าก็จะมี รถนะครับเยอะแยะเลยนะครับผม ก็ใช้เงินเขียวซื้อนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับ โอเค นะครับเดี๋ยวเรามาดูระบบกาชากันบ้างนะครับทุกคน นะครับ เรามาดูกันนะครับท่านผู้ชมนะนี่ มา ก็ถ้าใครได้รถนี้ก็ถึงมาแรงนะครับจะน่าจะเป็นรถไฟฟ้านะครับแล้วก็เซ็ตเป็ดนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับทุกคน สักใส่ไปสักสามกาชา ลุ้นที่ร้านก็ได้ครับทุกคน สุ่มไปเลยนะครับ ไม่ได้นะครับทุกคนนะ ลองใหม่เดี๋ยวลองใหม่ จะได้ของแรนะครับทุกคนนะ ได้ยามานะครับผม สุ่มไป โอ้โหกล่องซ่อม ลองใหม่ลองใหม่ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับทุกคนนะ ลูกหนึ่ง โอ้โหได้เพชรมาก็ก็ถือว่าดีนะครับทุกคนนะ นะครับถ้าถ้าแบบถ้าเราได้รถนะครับผมก็จะเป็นรถคันนี้นะครับมันจะเป็นรถไฟฟ้านะครับทุกคนนะ นี่นะครับ แรงด้วยนะครับทุกคนรถกาชาโคตรแรงดูดิ โหดูดิโคตรแรงทุกคนดูดิโห โคตรแรงอ่ะดูดิ โอ้เลยถ้าเอาไปจกปูนนี่ไม่ต้องห่วงเบรกเบรกนี้อยู่กึกเลยเป็นเบรก เอ บี เอส ด้วยนะครับทุกคนดูดิ ดูดิเบรกคือกึกเลยนะครับ โอ้โหดูดิทุกคนโอ้โหแบบเบรกกึกเลยอ่ะ อยู่เลยแรงโคตรแรงโหโคตรแรงอ่ะทุกคน แรงเกิน โอ้โหแรงจริงครับทุกคนนะนะครับจุดนี้นะครับก็จะเป็นผับนะครับผมใครที่อยากแบบว่า มานั่งเล่นพูดคุยได้นะครับผม ในจุดนี้นะครับผมก็อาจจะมีกิจกรรมนะครับผมในผับนี้นะครับทุกคน ก็ มาแบบทำกิจกรรมผับขึ้นได้กันนะเอ้ยก็ได้นะครับทุกคนในผับนี้นะครับผม ค่อนข้างสวยนะครับผมผับนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้นะครับน่าจะเป็นงานส่งส้มนะครับทุกคน นะครับ เราเบิกรถแล้วนะครับทุกคนนะ ก็มาเอาของนะครับผม
ต้อง
นี่เรียบร้อยนะ
ต้องถอยรถมาครับถอยรถ
อ๋อมันต้องถอยรถมาเนาะทุกคนเดี๋ยวนะ
มาตรง กล่องเนี่ยครับกล่องข้างบนเนี่ย
นี่ครับส่งส้ม
ถอยถอยแล้วพี่ก็มากดอันเนี้ยครับรับสินค้า
ก็มาทำได้นะครับทุกคนงานส่งส้มนะ ก็ประมาณนี้ครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่อง บี เอ็ม เค ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับช่อง BMK Channel นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ